เขาบอกใบ้ให้เนี่ย
ไปให้
จะบ้านคอยพาหรือบ้านคอยเนน ถ้าบ้านคอยพี่
เฮ้ยไป เฮ้ยอะไรวะ
ใครวะ
ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล
เอ้ยรับได้ด้วย
เป๊ะเลย
เก่งมาก
ไม่แห่อะไรล่ะ
ลืมเนื้อ
เสรี
เออ
ความรู้มีเพียง
เฮ้ย
แค่ชั้นป สี่ ผม
คุณคุณชื่อ
สัญจร
ใบมาขนาดนี้
จากดอนเจด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกแป๊บ
ี สุพรรณบุร
ไกลีแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ดินแดนบ้านป่า
เฮ้ ยจำได้เลยเนี่ย
ใครใคร
อ่างเคิงเคิง
อ่างไหนจะมาแหบอย่างกูหรอกสายัน
เออแล้วนู่นใครอ่ะ
อันนี้เพื่อนผมพามาเป็นอาหาร
มาชื่ออะไร
ได้ปะ
แนะนำตัวเลย
ได้ได้ได้
ล่องเรือ
ล่องเรือมาหารักสักคน
ล่อง เรือมาหารักสักค
รวยหรือจนในใจรักแน่
น รวยหรือจนให้ใจ รักแน่
เจ็ดยานา
เจ็ดจานน้ำและลอยลำแคว
เลยลอยลำแคว สอดสายตาแล
สอดสายตาแล
หายิ่งรักที่เมืองลาว
หายิงมึงลองไปเลย
พี่สมสารหารักบ้าน
โอ้โห
ดี ดีดนิ้วด้วย
หาย ไม่ใช่ลูกแก้ว
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ยอดรัก
มานี่เลยการเป็นทหารใหม่เนี่ยต้องดูร่างกายก่อนว่าจะพร้อมออกรบหรือเปล่าหรือเปล่า
จ้ะ
กางแขนกางขาออก
ต้องตรวจก่อน
ต้องตรวจร่างกายก่อน
เออ
มึงมาจิกหัวอะไรกูเนี่ย ยืนเฉยๆดิ มึงยืนเป็นทหารดิให้มันอกหายไรเพิ่ม มองจิกๆมึงเป็นอะไรมากปะเนี่ย ยืน ขาทางมึงจะพ้อยขาทำไมล่ะเออ
เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมมึงทำอย่างนี้วะ
สมบัติผัดกันชม
กูไม่ได้สิแล้วกูล่ะ
ได้ จะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กูไม่ได้ขึ้นอยู่กับมึง
ยืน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 เฉย แขนแขนออก
พอได้แล้วแหละ เขินเขา
อ่ะแล้วมาแค่นี้เหรอทหาร
มีคนหนึ่ง
มีคนนึงเฮ้ย
มีคนหนึ่งไอ้
ชื่อพารา
คนเล็กคนเล็ก
แต่ว่ากูบอกกันเลยนะ
นี่นี่นี่
นี่เอามานี่ไอ้นี่ทหารมาช้าเลยทหารใหม่มาช้างี้ไม่ได้นะรู้ป่ะเดี๋ยวกูไล่ออกนะ
เฮ้ย ดูมันจะไล่หัวหน้าคณะออก
และไอ้คนนี้ชื่ออะไร
เอาถามมันดิคุยกับมันสิ
ไอ้ชื่ออะไรมานี่มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆมือ
ใจเย็น
ชื่ออะไรทหารใหม่
เปรียบตัวข้านี้ ดังศรพระรามที่ปากกลางใจ ผู้ใดก็ตา
เฮ้ย คุณคุณเพลงกำลังดังเลยตอนเนี้ย
ครับ
นักร้องอันนี้ไงคนที่ชื่ออะไรนะลุงสุริยาอะไรปะ
เฮ้ย
เก่ามากนะ
กูหยอกเขา
ยาว ตอนราม ตอนรามร้องเพลงนี้
มึงเป็นอะไรที่เป็นเด็กไปร้องกันเออกูก็รู้กูหยอกเขา
ลุงก็ยาเป็นคนพ่อคนแม่มึงเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้
เออเออกูขอโทษแหมโมโหแค่นี้ต้องกำหมัดสามหมัดแล้วนะมึงอะ
นี่หมัดเดียว
ผมจำได้ศรรามร้องผมฟังประจำ
เห็นกระซิบเขานะว่าลุงสุริยา เห็นอยู่
อ่ะไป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 เฮ้ยแต่ว่าต่อหน้าพระที่นั่งเนี่ยห้ามพูดว่าฉีกแหกแตกเบอร์วะ
ไปไปไป
ห้ามพูดนะไปไปไป
ไปไปไป
ขอเดชะกระหม่อมสักกลินกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
แต่ว่าชื่อทารานะ
ได้เรื่องว่ายังไงบ้าง
ก็ได้รับสมัครทหารใหม่มาฝีมือดีด้วยพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวก็ผมจะแนะนำทีเดียวเลยรอ
และแล้วพระบิดามารดาก็เดินทางมาหาราชบุตร
พระองค์เสด็จมาก่อน ถ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่พระองค์เสด็จมาแล้วเดี๋ยวก็ผมจะแนะนำให้พระเจ้าค่ะ
ไป เดินเดินดี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ๆอะไร
ไปไปขอที่อื่นเลยไป
ฮะ
ตรงนี้ไม่มีที่ว่างเขาจะสมัครทหารกันเขาจะสู้กันด้วยไป
ให้ไปที่ไหน
ไปขอทั้งหน้าวัดนู่นไปเลย
ไม่เคยไปที่ไหนเคยมาแต่ที่นี่
โอ้ มามาแต่ที่นี่เหรอแขนเป็นไรเนี่ย
แขนขาด
แขนขาด
ใช่
แขนขาดไม่เป็นไรถ้าเกิดขาขาดบอกมาเดี๋ยวไปเล่นด้วย
แน่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไพ่เว้ยเฮ้ย ไม่ใช่ไพ่นะ
ใช่
แล้วเป็นใครเนี่ย
เมีย
เมียเหรอเป็นไร
เป็นผู้หญิง
ไม่หมายถึงว่าเขาเป็นอะไร
ตาบอด
ตาบอด
อ่า
โอ้ สู้ๆนะครับ สู้ๆกัน ก็ไม่ไม่เป็นไรนะตอนนี้บอกไม่เป็นไรอ้อยตาหน้าว่ากันใหม่
เฮ้ย มึงยืนให้กูร้อนตลอดเลย
แขนแขนไปหมดแล้วข้าว
ไป ไปไหนมานั่งหามานั่ง ไปเดินดีๆเดินดีๆ
ไปไล่คนมา
รางวัลครับรางวัล